ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณ วันนี้เราพาท่านมาสัมผัสความงดงามของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ภายในวัดมีเจดีย์ประธาน พระอุโบสถ และวิหารหลวงที่ล้อมรอบกำแพงแก้ว
ขอต้อนรับสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ พระบรมธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งสร้างไปสมัยสุโขทัย ราวรัชสมัยของพญาธรรมราชาลิไทยนะคะ อายุ เจ็ดร้อย กว่าปีแล้วค่ะ ที่นี่จะมีเจดีย์บรรจุพระบรมเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งถือเป็นวัดโบราณที่สำคัญอีกวัดหนึ่งในอำเภอลับแล ตั้งอยู่ที่ทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ วัดแห่งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นสมัยใด สันนิษฐานจากศิลปกรรมว่าน่าจะสร้างขึ้นสมัยสุโขทัย แต่เดิมเจดีย์ประธานภายในวัดเชื่อว่าน่าเป็นทรงพุ่มข้าวบิน ภายหลังจากบูรณะแล้วจึงเปลี่ยนเป็นเจดีย์ทรงลังกา
เมื่อเราก้าวเข้ามาภายในโบสถ์แห่งนี้ จะได้พบกับความงดงามของหลวงพ่อโต ซึ่งมีอายุเก่าแก่ เจ็ดร้อย กว่าปี น่าจะอิ่ม หูจะยาว ที่สำคัญนะคะ เมื่อได้มากราบองค์ท่านแล้วเนี่ย มีความรู้สึกอิ่มเอมใจมาก เมื่อเข้ามาในโบสถ์แล้วเราจะได้สัมผัสกับภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเลือนลางเต็มทีนะคะ ภาพที่สะดุดตาที่สุดและเห็นชัดเจนคือด้านบนธรณีประตูนะคะ จะเห็นเป็นภาพของพุทธองค์ และพระแม่ธรณีบิดมวยผมยังคงความงดงามนะคะบริเวณรอบๆนั้นภาพเขียนสีจะจางไปมาก ไม่ว่าจะเป็นลายพุ่มข้าวบินที่อยู่ตามเสาเนี่ยนะคะ ก็จางเต็มที แต่ยังคงความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากมีโอกาสมาจังหวัดอุตรดิตถ์อย่าลืมแวะมากราบขอพรหลวงพ่อโตที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้นะคะ
ที่มากไปกว่านั้น ชาวบ้านเมืองทุ่งยั้งยังถวายนามให้พระประธานองค์นี้ว่า หลวงพ่อหลักเมืองบ้าง หลวงพ่อโตบ้าง และหลวงพ่อประธานเท่าบ้าง ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองทุ่งยั้ง
ภายในบริเวณพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะคะ จะเห็นว่ามีเสาหลักเมืองอยู่คู่หนึ่ง จุดนี้แหละค่ะ ที่ชาวบ้านก็ยังคงเชื่อกันนะคะว่าเป็นเมืองของท้าวสามน ถ้าหากท่านผู้ชมเคยฟังหรืออ่านนิยายปรัมปราเรื่องพระสังทองและนางรจนานะคะ จะเห็นว่าด้านนี้แหละค่ะ ด้านในจะมีกระท่อมของเจ้าเงาะอยู่ และนี่แหละค่ะ คือจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองของท้าวสามน พ่อของนางรจนา
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่พาเรามาร่วมศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จังหวัดอุตรดิตถ์